สวัสดีวัยรุ่นนะครับผม วันนี้ผมจะไปตกเขียดหรือว่าล่อเขียดนะคนนะครับ ด้วยเบ็ดของเราทุกคน <laughs> นี่เลยครับผม เบ็ดธรรมดานะครับผมสปิวทุกคนนะครับ ผมว่าบอกเลยว่าเซตเนี้ย เขียดตัวสองโลถึงสิบโลยังเอาอยู่ครับเซตนี้บอกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าผมก็ไม่เคยลองคนนะฮะไม่รู้ว่าคนอื่น ลองทำหรือเปล่านะครับ กับใช้เบ็ดตกเขียดเลยคนนะครับผม ก็ฝากวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับ หรือว่าคนที่ชอบดูคลิปแนวนี้คนนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยคนนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเจอกับเพื่อนคนนัดเพื่อนไว้แล้วนะครับ แต่เพื่อนนี่บอกว่าใช้มือนะฮะแต่ผมขี้เกียจโดนผมเน้น ความฮาคนนะครับ เราเป็นคนชอบตกปลาใช่ไหมแล้วก็ใช้เบ็ดตกนะครับผม <laughs> ไม่เน้นปริมาณครับ เน้นความ สุขของคนนะ เน้นความสนุกนะครับ โอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อนนะครับคนเพื่อนัดไว้เรียบร้อยนะครับ ไป เราไปลุยกันเลยว่าเบ็ดของเราจะทำงานหรือเปล่าวัยรุ่นไป
พอแล้วมั้งเดี๋ยวมัน
เอาละครับผม
ฮะ
มาหาเขียดแต่เจอปลาไหลแล้ว
โอ้
ขืนยังวัดแรงแรงแรงวัดแรงแรง อู้ โอ้โห
โอ้เหี้ย
ปลาไหลกัดโคตรเลยดูขัน มาหาเขียดแต่เจอปลาไหลแล้ว
เหี้ย ทำไงวะ
ดึงเลย
ไม่ออกอ่ะ
มันยังมีอยู่ป่ะยังติดป่ะ
ติดกัน
เอางัดขึ้นดิ
อุ้ย
โอ้อันนี้โอ้
โอ้วะ
ดูขันก่อน
มุดยังไง
มาหาเขียดได้เจอปลาไหลอ่ะ
มุดอย่างนี้เหรอ
เออ ปิดหน้าลอกก่อนปิดหน้าลอกก่อน
ไปตรงไหน
หมุนหมุน เดี๋ยวนะ หมุนมาหมุนมา เอาเลยครับผมเอาหมุนเลย มาหาปลาไหลเลย
โอ้
โอ้โหดูขัน มาหาเขียดได้เจอปลาไหลโอ้โหดูโอ้ดูขันเนี่ยโอ้
ไอ้เหี้ยออกมา
โอ้โห
ออกมา
โอ้โห
ออกมาดิ
โอ้ยโอ้ใหญ่มากโอ้โห โอ้ โอ้ทุกคนดู โอ้ดูดูโอ้ เรียบร้อย มาหาเขียดได้เจอปลาไหลทุกคน มา โอ้โห
เข้าไปยังไง
เดี๋ยวออกไปก่อน มาแล้วทุกคน โหยหาเขียดหาเขียดแต่เจอปลาไหลฮะโหแล้วจะปวดมันยังไงวะเนี่ยมันกินลึกไปแล้วไหม
หวานอ่ะ
ลึกปะไม่น่าลึกมั้ง
ทับให้ตายเลยนะ
ไม่ตายหรอมั้ง ไม่น่าลึกอ่ะ ลึกปะ
มันจะลึกเลยเลย
จับเลย ลึกปะ โหเลือดเต็มเลย ลึกปะ
เขานี่ทองหมดแล้วมั้ง
ไม่ลึกไม่ลึกเห็นไหม อ่า นี่นี่เห็นเห็นคันอยู่เนี่ย
มันตูดเบจอยู่เหรอ ใช่ไหม
ใช่ว่างู เดี๋ยว น้ำน้ำก่อน เห็นปะ
อันนี้เหยื่อมั้ง
นี่นะ
แม่นก่อน
ดึงเลยปะดึงได้ปะ หืมนั่นตึกเลย
ปลาไหลตัวเดียวเลือด
เรียบร้อยคนใส่ขวดละ ต้องปาด บอกเลยว่าต้องปาดต้องปาดหัวออกนะคนเพราะว่าเราส่งนานเกินไปนะดูคน นี่คือเหยื่อมันนะ เราต้องปาดหัวทิ้งให้คน ว่าเราส่งเหยื่อนานเกินไปมันกลืนลึกเกินไปก็เลยต้องปาดหัวออกนะคนนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับผม
เอากัดให้มันกระเด็นไหม
เอาแล้วครับทุกคนหาเขียดมาเจอปลาช่อนอีกแล้วตอนนี้
อัดอัดฝั่งนู้นอัดฝั่งนู้น
นี่
ดูดิทางบอลตื้นเนี่ยที่ตื้นตื้นเนี่ยโซ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดไว้ก่อน
ไปให้มันเข้าป่ายาก่อนให้มันเข้าป่ายาก่อน เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ดูให้มันเข้าป่ายาทางนู้นหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิด ปิดไว้ตรงนี้ก่อน หาหาหาเขียดจะเจอ ปลาช่อนเว้ย เอาไล่มันมาเบาๆ ไล่แบบเบาๆ ให้มันมาเบาๆเออนั่นนะเออไล่มาเบาๆ โอ้ทุกคนปลาช่อนว่ะ
อันนี้ว่าให้มันไปหอมหน่อย
เฮ้ย ปลาช่อนปลาช่อน เดี๋ยวให้มันไล่มันเบาๆเนี่ยอย่าเพิ่งจับมันจับมันไม่ได้มั้ง โอ้
เย้
<laughs> ไปเลยยาวเลยรอบนี้ <laughs> เรียบร้อย ไม่เจอแล้วครับผมน้ำขุ่นแล้ว เรียบร้อยทุกคน
จับเกือบได้อ่ะ
หาเขียดเจอปลาตอนนี้ฮะ หลุดแล้วครับผม
เนี่ย
มาแล้วผมเจอแล้วคน เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
มันไปบกไปบก
เจอตัวแล้ว
มันไม่ยอมไปเนาะ
ถ้าไปกลับหลังนี่เรียบร้อยเราไม่ได้มันเลยนะ หาอะไรมาตี
มันพันฟันมันน่ะเนาะ
ตีตีแย่ไหมแต่ถ้ามันกลับหลังนี่เราจบเลยนะ
ขุนน้ำอีก
เออ ไล่มันไปทางไหนดีวะ
จับเออให้มันเขาเออมุดเข้าตรงนั้น
ได้ปะ
จับเลยไหม
จับไป ได้ไม่ได้ช่างมัน เอาละครับผมจับอีกรอบหนึ่งฮะ
รอบนี้กูฟอแล้ว
หนึ่งสองสาม ปั๊บได้ปะได้ปะ ได้ปะ ได้ปะโอ้โหขึ้นหลังเลยขึ้นหลังเลยโอ้โหได้แล้ว
เหี้ย
หาเขียดเจอปลาแล้ว โอ้โหบีบสักขี้แตกเลย โอ้เรียบร้อยครับทุกคน ตัวที่สามครับโอ้โห
มีเปล่า
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี
ปะขออ่ะ
่โอ้ หาเขียดเจอปลาครับทุกคน เอาเรื่องว่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวหาแต้มต่อไปฮะโอ้โห หาเขียดได้เจอปลาแล้ว
ว่าตัวนี้
มาอีกตัวคน ปลาช่อนนะไปไหนล่ะ
นี่ไง
ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้สามสี่ตัวคน ไล่มันได้ปะ จับนะครับจังหวะนี้โอ้โหไปไหนล่ะ ไปนะครับทุกคน
อืม
มาส่องเขียดได้เจอปลาผม
อุ้ยเฮีย
นี่นี่เออเออไล่มันไปไล่มันไป มาคนวิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาส่องเขียดได้เจอปลาครับผม ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าในกล้องนะ เอาเอาแล้วเอา มาที่ตื้นแล้ว เอาเอาเอาไปไหนละเอาเอา
เดี๋ยวกลับหัวแล้ว
เออ
ลงมายืนสองคนเออเออเดี๋ยว
เอาหินมาบัง เอาไปบังใกล้ๆเลยบังใกล้ๆตรงนี้เลย
ไปไหนแล้ว
นี่ยังอยู่ยังอยู่ เอาหินบังตรงนี้เลย แคบๆเนี่ย เอาจะเห็นตัวมันแน่
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้แหละ
เอา ไม่เห็นแล้วน้ำขุ่นแล้ว น้ำขุ่นแล้วจังหวะนี้ โอ้
ตายไม่ได้แล้วมั้งนี่
เอาแล้วครับจังหวะนี้ จะเห็นมันไหมเนี่ย
อยู่ตรงไหนวะ
เมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ย ไปยัง
ลุกมาว่ะ
โหตัวใหญ่เนี่ย เห็นปะ
ไปแล้วแหละ
เดี๋ยวหาตัวสักแป๊บทุกคนตัวหาย มาเจอปลาช่อนทุกคนเอ้ยปลากั้ง
นี่ว่ะ
นี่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 
ไหน
นี่
ไม่ใช่กับตัวนี้
เอาเอาเบ็ดมันล่อกินปะ
ลองดู ใช่ตัวนั้นเหรอ
เดี๋ยว ไม่รู้ว่ะ เจอปลากั้งทุกคน
เห็นป่ะ
<laughs> ส่องเขียดแต่เจอปลากั้งครับผม เหมือนจะมีสองตัว สองตัวไหมตัวเดียวกันปะ
มันจะตัวเดียว
เฮ้ยสองตัวนี่ตัวนึง
ตัวใหญ่นิดนึงใช่ไหม
เออนี่ใหญ่นี่
ไหน
นี่นี่นี่เห็นหัวนะ
ไม่เห็นว่ะ
เนี่ย นี่นี่นี่ เห็นเปล่ากล้อง ในกล้องเห็นเปล่าวะ นี่นี่นี่โอ้เห็นหัวนิดนึงฮะนี่โอเค โอ้นี่ <laughs> หาเขียดเลยหาปลาแทนตอนนี้
ไหน
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการจับ ปลากั้งกันทุกคน
วางแผนกัน
มีนี่ตัวหนึ่ง ปิดปิดปิดเอาปิดไว้ดิ ปิดปิดน้ำปิดไม่ปิดน้ำเลยกันนะ
ปิดตรงไหนวะ
จับเลยเหรออ๋อจับจับเอา
ลองดู
มือจับเปล่าฮะ จับได้หรือเปล่า
ไม่ได้นู่น
ไม่ได้
ไปนู่นแล้ว
ปิดเลย ปิดเลยครับ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ววะ
มันเข้าที่เปิดเนาะ ตรงไหนวะ
ตัวเนี่ยตัวใหญ่อยู่เนี่ย เนี่ยตัวใหญ่อยู่เนี่ย
เห็นเหรอ
เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่เห็นปะเห็นหัวปะ
เออ
จับไปจับไป ใช้มือจับเขาทุกคน
อุ้ย
ไม่ได้ครับผม น้อย
ไปแล้ว น้ำคุณ
สองตัว ไม่ได้ทุกคนหลุดไปละ <laughs> ไทย เดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับผมโอ้นี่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 มีอันนี้ตัวน้อยตัวน้อยมาแล้วครับนี่ นี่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 เอาไม่ครับผมไปแล้วไปแล้วมาหาเขียดแต่เจอปลาเอาอยู่ไหน จอดไว้ตรงนี้
ไม่จอหรอก
หนึ่งสองสามปุ๊บโอ้โห
ไม่เคยจับปลามือเปล่าเว้ย
เออจับปลามือเปล่าฮะตอนนี้ โดนปะ
ไปนู่นแล้ว
เจอแล้วอยู่ตรงนี้ป่ะ เรียบร้อยหายคน
ไม่ได้แล้ว
โอเคฮะไม่เป็นไร
ตัวเล็กปล่อยมันไป
หาแต้มต่อไปครับผม เอาละคนมันขึ้นมานี่แล้ว
ได้แล้ว
ได้ยังเอายังได้ยัง
ไหนแล้วนี่
เอาเขาโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ปลากั้งนะทุกคนตัวไม่ใหญ่เลยครับผม
ตัวเล็กๆอ่ะ
<laughs> มันวิ่งขึ้นมาจนได้นะนี่ครับ มันวิ่งขึ้นมาทุกคนจากข้างล่างนะ <laughs> มันวิ่ง เอาเลยครับเรียบร้อยจากที่หาเขียดมาหาปลาแทนครับผม
ในเอียนเมื่อกี้อ่ะ ตรงไหนวะ ไอ้สู้เห็นไหม
ปลาไหลเหรอ
เออปลาไหลอ่ะ
ไม่เห็นนะ
เออตรงนี้ เขาไม่รู้ไป เนาะ
อืม
อืม
เรียบร้อยคนมันวิ่งมาจาก นู่นเลยนะขึ้นมาขึ้นมา ถึงข้างบนนี้เสร็จเราทุกคนโอเคฮะหาแต้มต่อไปฮะ เขียดไม่ได้หาตอนนี้หาปลาแทนนะตอนนี้ <laughs> มาเรามาปาดปลาไหลกันทุกคนเห็นเปล่า
ได้ไม่ได้ไม่รู้
แรงๆได้
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยโอ้ทุกคนเอามีดคัตเตอร์ปาดปลาไหลโอ้โดนหัวเต็มๆเลย
แม่นเลยว่ะ
โอ้เรียบร้อยทุกคน <laughs> มีด มีด
เกือบไม่
เรียบร้อยโดนหัวเลยเรียบร้อยคน ตกลงมาหาเขียดเลยมาหาปลาครับผม <laughs> very good <laughs> หาแต้มต่อไป ว้าวกลางตัวนะ เจอปลาดุกทุกคนเล็งกลางตัวอย่าเล็งหัวถ้าเล็งหัวมันไม่เข้านะ ใกล้ๆตัว โอ้ไม่ได้
โอ้ไปก่อนแล้วว่ะ
ไปไหนล่ะ
นำคุณมาทางนี้
ทางไหนวะ
ไปไม่รู้ นี่มันไปก่อนแล้วอ่ะ
โหไปก่อนนะ
ไม่ทันอ่ะ
ไปไหนแล้วไม่รู้ อะไรนู่นอ่ะวิ่งอยู่นู่นอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนหาตัวก่อน อยู่ไหนแล้วไม่รู้
แต่นี่นี่โศก
อยู่ไหนวะ น้ำมันขุ่นแล้ววะเนาะ อืม ไปไหนแล้วนะ ไปแล้วอ่ะ มันน่าอยู่แถวนี้อะเนาะ
งานถ้ามาทั้ง
หายแล้วทุกคน โอเคนะครับผมหาแต้มต่อไป มันหายแล้วเราไม่มีที่จับทุกคนเพราะว่าเรามาหาเขียดเนาะ เราไม่ได้มาหาปลาก็เลยไม่มีอุปกรณ์นะ โอเคทุกคน หาต่อไปแล้วกันเนาะ
ลองไหม
เอาเลยเอาเลยเอาแล้วคนเจอปลาดุกอีกตัวหนึ่งฮะนี่ โอ้โหปลาดุกนาทุกคน เดี๋ยวเราเอามีด คัตเตอร์ปาดนะครับผมโอ้ย
ผมว่า
เอาเลยครับ
อยู่นี่ไปก่อนแล้วมั้ง
กดเลยปะกดไม่ต้องปาดอะกดหัวมันลงดินไหม ใช่ปะ
มีถัก
ไม่ได้
ไม่รู้ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนะไปไหนเราไม่รู้ว่า นี่ฟอนอยู่ทางเนี้ย ไปไหนแล้วน่ะวิ่งเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง
มีดรูดบ่เฮ้ย
วิ่งไปไหนแล้วนะ
ไปนู่นแล้วมั้ง มันพุ่นแล้วพี่
นี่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  ตัวนี้ปะ ใช่ตัวนี้ปะ
เออใช่ใช่
ใช่ตัวนี้ปะ น้ำลึกกว่าวะ
ไม่รู้
ถ้ามันไปทางนู้นเนี่ยยุ่งเลยนะ
ขึ้นแล้ว
แต่ตัวใหญ่นะเนี่ยดูนะทุกคน ปลาช่อนนาครับผม เออปลาช่อนนา ไอ ปลาดุกนาครับผม โอ้ยเอายังไงฮะ
ใช่ยังไงวะ
เออใส่อย่างนั้นนะ ไม่ต้องเอาออกมาหมดอ่ะเอาออกมาสักหน่อยเอาลงเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกมีดเข้าอีกเออ
อืม
เออเอาออกอีกเอาลงเอาเข้าอีกดิ เดินเข้าอีกนิดนึงเออจะได้แข็งแรงหน่อย
ปาดอีกเหรอ
เอามีดลงใกล้ๆแล้วกดลงดินได้ไหม
มันก็ตึกเลยค่ะ นี่จะปาดเอาแรงอ่ะ
เออปาดเลย
ไปทางไหนเนาะมา มีดมันไม่ได้หรอกเนี่ย เนี่ย
มันจะมีแรงเหรอ
แรง
ไปไหนละ
เนี่ย
หัวไปไหนหัวอยู่นี่ หัวอยู่นี่
นี่มันเขานิดนึงเห็นไหม ไม่เลือดออกแล้วเนี่ย
เออ เออ
อืม
โดนว่ะ
โดน
โดนเหรอ
ไปไหนแล้ว เนี่ยอยู่เนี่ย
งงมาเลยกันไป
โอ้เดี๋ยวน้ำขุ่นหมดแล้วเนี่ย นี่
เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งทุกคน
แรงไปข้างนี้
มาสรุปแต้มกันทุกคนเสียดายมาก ปลามีเยอะ แต่ว่าเอาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ทุกคน ลองยกเลยนะ เดี๋ยวเราดูปลาทุกคน เยอะนะเนี่ยปลา
กี่ตัวเนี่ย
โอ้นี่ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกกี่ตัววะสองตัว
ปลาดุกตัวเดียววะ
ปลาดุกสองตัว
ปลาคอสองปลาดุกตัวนึง
ปลาดุกตัวใหญ่นะ
ปลาไหลอยู่ในเนี่ย
โอ้หลายหลายตัวอยู่นะ แล้วในนี้ก็มีปลาไหลด้วยคน อยู่ในนี้นะครับผม ว้าพอกินอยู่ฮะกับแก้ม โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับผม ก็ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปฮะลากันก่อนแค่นี้ทุกคน <laughs> โอเคครับครับ